ชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแก้ไขปัญหาการออกประทานบัตรเหมืองแร่และผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมจากการทำเหมืองแร่จำนวน 39 คน 1. นายสกลจุราภา 2. นายอนุวัฒน์วัฒนวรรณ 3. นายพงบุญปองทอง 4. นายพิรุณไสยสิทธิพานิช 5. นายสุชาติอุตสาหะ 6. นายคงกิจฉัตรมาลีรัตน์ 7. นายชัยวุฒิบรรณวัฒน์ 8. นายพิเชษฐ์สถิตรัชวาน 9. นายพีรวิทย์เรื่องลือดลภาค 10. นางสาวสกุณาสารนันท์ 11. นางสาวกิตธัญญาวาจาดี 12. นายปิยวัฒน์พันสายเชื้อ 13. นายประภูศักดิ์จินตเวช 14. นายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน 15. นายเพชรวัฒน์วัฒนพงศ์สิริกุล 16. นายสุรสารผาสุข 17. นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด 18. นายประทวนสุทธิอำนวยเดช 19. นายอรรถพลโพธิพิพิธ 20. นายสุธาประทีปณถลาง 21. นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์ 22. นายอนุชาน้อยวงศ์ 23. นายเพชรภูมิอาภรณ์รัตน์ 24. นายณัฐีถิ่นสาคู 25. นายพิบูลราชกิจประการ 26. นายกิติชัยเรืองสวัสดิ์ 27. นายเกียรติเหลืองขจรวิทย์ 28. นายธนยศทิมสุวรรณ 29. นายนิติพลผิวเหมาะ 30. นายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ 31. นายสุทธิเกียรติคชโส 32. นายจุลพัฒน์บุญพัทละรักษา 33. นางสาวสิริวัลปราศจากศัตรู 34. นายบุญยอดสุขสินไทย 35. นายสมัยลี้สกุล 36. นายนพดลมาศศรี 37. ร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสม 38. นายขจรพงษ์คำดี 39. นายเตติภูมิลิยาพันธ์